สวัสดีทุกคนครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Pokemon TCG Pocket ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้ผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ Deck Lizardon EX เป็น deck ที่ถูกจัดให้อยู่ใน Tier A ถึงแม้ว่าจะไม่ได้สูงในระดับ Tier S นะครับ แต่ผมเชื่อว่า deck นี้เนี่ยก็น่าจะเป็นหนึ่งใน deck ที่ผู้เล่นนิยมหยิบมาใช้กันเป็นอันดับต้นๆของเกมในตอนนี้เลย ซึ่งหากใครที่สนใจนะครับก็มาดูกันว่าใน deck นี้จะประกอบไปด้วยการ์ดอะไรบ้าง รวมไปถึงลักษณะการเล่นเนี่ยจะต้องเล่นประมาณไหนนะครับ เรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันได้ในคลิปนี้เลยครับ
Is not in her. She's a diamond, I'm the
ทุกคนครับ ความสนุกของ Pokemon TCG Pocket เนี่ย มันอยู่ที่การเปิดซองหาการ์ด rare มาใช้งาน และจะสนุกได้มากยิ่งขึ้นไปอีกครับ ถ้าซองที่เราเปิดนั้นมีราคาที่ถูกกว่าเติมเอง ผมขอแนะนำเป็นร้าน Elastic Shop เลยครับ สะดวกปลอดภัยมีบริการตลอด 24 ชั่วโมง สนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage แล้วก็ Official Line ของ Elastic Shop หรือว่าจะกดลิงก์ที่อยู่บริเวณด้านล่าง description ของคลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ โดยสำหรับ deck Lizardon EX นั้นเป็นหนึ่งใน deck ที่เล่นได้ค่อนข้างสนุกครับ และต้องยอมรับเลยว่า deck นี้เนี่ยเป็นหนึ่งใน deck ที่ทรงพลังมากๆ โดยเฉพาะในเรื่องของการสร้างความเสียหายนะครับที่สูงเป็นอันดับต้นๆในขณะนี้เลย ถึงแม้ว่าจะต้องแลกมากับการ set up board ที่นานในระดับหนึ่งนะครับเอาละครับทีนี้เรามาดูกันว่าใน deck นี้เนี่ยประกอบไปด้วยการ์ดอะไรบ้าง เริ่มต้นกันที่การ์ดไฮไลท์ของ deck นี้แน่นอนเลยครับว่าถ้าเราจะเล่น deck Lizardon เนี่ยการ์ดที่เราจะขาดไม่ได้ นั่นก็คือการ์ดฮิโตคังเงะเป็นจำนวน 2 ใบลิซาโดเป็นจำนวน 2 ใบ แล้วก็ Lizardon EX นะครับเป็นจำนวน 2 ใบด้วยกัน ทั้งนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่า Lizardon EX นั้นนอกจากจะมีพลังชีวิตที่สูงกว่าปกติแล้ว ก็ยังมีพลังโจมตีที่ค่อนข้างสูงอีกด้วย แต่การที่จะสามารถใช้ Move สร้างความเสียหายได้อย่างรุนแรงเนี่ยก็จะต้องใช้ Energy ที่ค่อนข้างเยอะ ดังนั้นนะครับการ์ดที่จะมาช่วยให้ Lizardon เนี่ยสามารถใช้ Move ในการสร้างความเสียหายได้ไว แล้วก็รัวเพิ่มมากยิ่งขึ้น นั่นก็คือ Fire EX นั่นเองที่จะต้องใส่มาใน deck นี้เป็นจำนวน 2 ใบด้วยกัน ทั้งนี้ผมจะหยิบยาคุเดะแล้วก็มารุยาคุเดะนะครับอย่างละ 2 ใบใส่เข้ามาใน deck นี้ด้วย เพราะด้วยความที่ Lizardon EX นั้นจำเป็นที่จะต้องใช้เวลาในการ set up ในระดับหนึ่งนะครับ ดังนั้นถ้าเราไปเจอพวก deck aggro เข้าเนี่ยมารุยาคุเดะจะพร้อมใช้งานในช่วงต้นเกมมากกว่านะครับทำให้เราสามารถที่จะรับมือกับ deck aggro เนี่ยได้ง่ายเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นด้วยความที่มารุยาคุเดะเนี่ยใช้ Energy ค่อนข้างเยอะ ดังนั้นหากใครที่ไม่ชอบก็อาจจะเปลี่ยนไปเป็นการ์ด Pokemon ใบอื่นที่ใช้ Energy น้อยลงก็ได้นะครับ จะได้ไม่แย่งกันกับ Lizardon ทีนี้นะครับเรามาดูการ์ดไอเทมกับ support กันบ้าง ผมก็จะใส่ potion มาเป็นจำนวน 2 ใบ X Speed นะครับเป็นจำนวน 2 ใบ Pokeball 2 ใบ แล้วก็ Professor Researcher นะครับอีกเป็นจำนวน 2 ใบด้วยกัน ทั้งนี้นะครับอาจจะไม่ต้อง fix การจัดการ์ดเหมือนผม 100% ก็ได้ อยากจะให้ปรับตามลักษณะการเล่นของแต่ละคนเพื่อที่จะได้สนุกกับการเล่นได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเอง และเมื่อเรานะครับทำการจัด deck Lizardon EX แล้วเป็นที่เรียบร้อยก็ได้เวลาแล้วละครับที่จะไปเล่นจริงในช่วงของ Deck Showcase นั่นเองครับ ทุกคนครับ เวลาที่เราจะเล่นเกมเซิร์ฟนอกปัจจัยที่สำคัญก็จะต้องมี VPN ที่ดีด้วย ผมขอแนะนำเป็น VPN4Games เป็น VPN ที่ออกแบบมาสำหรับเหล่าเกมเมอร์โดยเฉพาะเลย ใช้งานครั้งแรกฟรีครับ ถ้าถูกใจอยากจะใช้ต่อก็แค่ 99 บาทเท่านั้น แถมยังสามารถใช้งานได้ทุกแพลตฟอร์มอีกด้วย ลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยผมแปะเอาไว้ให้ที่ description แล้วนะครับ อย่างที่เห็นว่าการ์ด Pokemon ที่เราจัดใส่เข้ามาใน deck ลิซาดอนนั้นใช้ Energy ค่อนข้างเยอะพอสมควร ถ้าในช่วงต้นเกมนะครับเราสามารถที่จะจั่ว Fire EX มาได้เป็นจำนวนอย่างน้อย 1 ใบเนี่ยมันจะช่วยทำให้โอกาสในการที่เราจะชนะเนี่ยเพิ่มได้มากยิ่งขึ้นอย่างแน่นอนครับส่วนการตัดสินใจว่าจะเตรียมใช้งานหรือว่านำเอา Energy ที่จะได้จาก Fire EX นั้นไปใส่ให้กับการ์ด Pokemon ตัวไหนดี ก็ให้สังเกตจาก deck ของศัตรูครับ ถ้าเราเจอ Aggro Deck ก็ให้ set up เป็นมารุยาคุเดะก่อน เพราะว่าจะทำให้สามารถต่อกรกับพวก Aggro Deck เนี่ยได้ง่ายกว่า แต่ว่าถ้าเจอ deck ที่จะต้องใช้ระยะเวลาในการ set up ที่นานเหมือนกัน เป็น deck ประเภทที่จะเก่งช่วง late game นะครับ ก็ set up เป็นลิซาดอนได้เลย ผมเชื่อว่าประมาณ 70-80% เนี่ย ไม่ว่าเราจะชนกับ Pokemon late game ตัวไหน ส่วนใหญ่ Lizardon EX เนี่ยก็สามารถที่จะเอาชนะได้อยู่แล้ว ดังนั้นนะครับก็เลือกที่จะ set up เป็น Lizardon EX ได้เลย deck ที่เราเจอในครั้งนี้เป็น deck ไคริวครับ ซึ่งก็ใช้ระยะเวลาในการ set up ที่นานไม่ต่างจากเรา ดังนั้นนะครับเกมนี้ผมจะไม่ใช้มารุยาคุเดะแต่ว่าจะเปลี่ยนไปใช้เป็น Lizardon EX เลย ในช่วงต้นเกมเนี่ยเราอาจจะเสียเวลาหน่อยนะครับกับการ set up ด้วยการใช้ move ที่ 1 ของ Fire EX นะครับนั่นก็คือ Inferno Dance ในการสะสมพลังงานให้กับ Lizardon EX ถ้าดวงดีหน่อย Lizardon EX ของเราเนี่ยก็น่าจะพร้อมใช้งานก่อนไคริวแต่ถ้าดวงไม่ดีนะครับก็อาจจะไม่ได้แย่ถึงขั้นพร้อมใช้งานที่หลังไคริวแต่คิดว่าน่าจะสามารถใช้งานได้พร้อมๆกัน ซึ่งเท่าที่ดูแล้วก็เหมือนจะไม่ได้ดวงดี แต่ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นครับ อาจจะอยู่ในระดับกลางๆ เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีนึงครับว่าสุดท้ายแล้ว Lizardon EX ของเราเนี่ยจะสามารถใช้งานได้ก่อนไคริวของฝั่งนั้นไหม ใน turn ของศัตรูเขายังไม่ทำอะไรมากนะครับ นอกเหนือจากการใส่ Energy เพิ่มนะครับ ตอนนี้ก็มี 2 เม็ดแล้ว แล้วก็เปลี่ยนมินิเร็วเป็นฮาคุริว ส่วน turn ของเราก็จะยังคงโฟกัสไปที่การ set up Lizardon EX ให้พร้อมใช้งานนะครับ ซึ่งใน turn นี้ผมจะทำการ Evolution ฮิโตคังเงะเป็นลิซาโดจากนั้นนะครับนำ Energy ธาตุไฟที่ได้จาก Energy Zone เนี่ยมาแปะให้กับลิซาโดแล้วก็วัดดวงจาก Move Inferno Dance ของ Fire EX ซึ่งถ้าได้มากกว่า 1 เม็ดใน turn ถัดไปเนี่ย Lizardon EX ของเราก็พร้อมใช้งาน แต่ถ้าได้น้อยกว่านั้นก็อาจจะต้องรอไปอีกสักหน่อย ผลออกมาเนี่ยได้ 1 เม็ดพอดีครับ ดังนั้นใน turn ถัดไปเนี่ยเราก็พร้อมที่จะเอา Lizardon EX เนี่ยมาใช้งานเลยทันที แต่เดี๋ยวยังไงก็ต้องดูบอร์ดของศัตรูอีกทีใน turn ถัดไปนะครับ ซึ่งใน turn นี้ของศัตรูเนี่ยมีอะไรอัปเดตค่อนข้างที่จะหลายอย่างพอสมควรครับ อย่างแรกเลยก็คือศัตรูเนี่ยทำการ EVO ฮาคุริวเป็นไคริวแล้วก็เติม Energy เข้าไปเป็นจำนวน 1 เม็ดแต่ยังไม่พร้อมใช้งานนะครับ เพราะว่าไคริวนั้นจะต้องใช้ Energy เป็นจำนวน 4 เม็ดด้วยกัน อีกหนึ่งอย่างนะครับนั่นก็คือการวางมินิริวเข้ามาใน bench ทีนี้กลับมาที่ turn ของเรานะครับ ก่อนหน้านี้ผมบอกไปว่า Lizardon EX เนี่ยจะพร้อมใช้งานใน turn นี้ แต่ดูเหมือนว่าถ้าเราจะเอา Lizardon ขึ้น Active Zone ในตอนนี้เนี่ยอาจจะดูอันตรายไปสักหน่อยครับ ดังนั้นสิ่งที่ผมจะทำใน 1-2 turn ต่อจากนี้นะครับ นั่นก็คือรอให้ศัตรูเนี่ยเอาไคริวขึ้น Active Zone เพื่อที่เราเนี่ยจะได้ใช้ Lizardon ตบไคริวแบบชัวร์ๆได้ใน 1 turn แต่ในระหว่างรอนี้นะครับเราก็จะยังคงใช้ Inferno Dance ของ Fire EX เนี่ยทำการเติม Energy ให้กับ Lizardon เรื่อยๆอยู่นะครับ จริงๆสถานการณ์นี้เนี่ยถือเป็นกรณีศึกษาที่ดีมากๆเลยนะครับ ลองนึกภาพตามดูว่าถ้าใน deck นี้ผมใส่ซาบิน่ามานะครับและบังคับให้เขา retreat เป็นจำนวน 1 ครั้งเนี่ยไม่แน่นะครับเขาอาจจะเอาไคริวเนี่ยขึ้น Active Zone ได้ไวกว่าที่เราคิดไว้ก็ได้ ซึ่งถ้ามันเป็นไปตามที่เราคิดไว้นะครับมันก็จะจบเกมได้ไวเพิ่มมากยิ่งขึ้น ไม่ยืดเยื้อ แต่ว่าในตอนนี้เนี่ยมันจะยืดเยื้อไปสักพักหนึ่งเลยครับเพราะว่าผมก็คงจะยังไม่ทำอะไร จนกว่าฝั่งนั้นจะเอาไคริวขึ้น Active Zone ทีนี้นะครับก็อาจจะมีคนสงสัยว่าแล้วถ้าเราเอาลิซาดอนขึ้นตอนนี้ และจัดการสโนว์ไปก่อน เขาก็เอาไคริวขึ้น Active Zone ได้เลยในทันที แต่มันก็มีความเป็นไปได้สูงที่เขาอาจจะเอาการ์ด Pokemon ใบอื่นนะครับขึ้น Active Zone และทำการโจมตีลิซาดอนให้มีพลังชีวิตลดลงสักหน่อยก่อนที่จะใช้ไคริวก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าจะเอาชัวร์ๆเลยเนี่ยให้เขาเอาไคริวขึ้นมาก่อน แล้วเราค่อยใช้ลิซาดอนตบไคริวเขาแบบทีเดียวเนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่ safe กว่าทีนี้นะครับพอเข้าสู่ turn ของศัตรูเนี่ยดูเหมือนว่าเขาจะใจร้อนกว่าที่คิดนะครับเพราะว่าตอนนี้สิ่งที่เขาเลือกทำนั่นก็คือการแปะ Energy ไปที่ Snom เพื่อทำการ Retreat และเปลี่ยนเอาไคริวขึ้น Active Zone ผมว่าเขาคงเดิมพันการโจมตีครั้งนี้ไว้สูงในระดับหนึ่งนะครับเพราะถ้าสุดท้ายแล้ว damage ของไคริวเนี่ยมันมาลงการ์ด Pokemon EX ของเราไม่ว่าจะเป็น Fire หรือว่า Lizardon นะครับเยอะซะจนสามารถจัดการได้เป็นจำนวนอย่างน้อย1ใบเนี่ยเขาจะได้แต้มน็อกเอาท์มาเลยทันทีเป็นจำนวน2แต้มแต่สรุปแล้ว damage ก็ค่อนข้างกระจัดกระจายครับทำให้ไม่สามารถเก็บการ์ดใบไหนของผมได้เลยด้วยซ้ำดังนั้นนะครับใน turn นี้สิ่งที่ผมจะทำนั่นก็คือการ retreat เอา Fire เนี่ยลงมาที่ bench และเปลี่ยนเอา Lizardon ขึ้น Active Zone แทน เพื่อใช้ move ที่ 2 อย่าง Crimson Storm เนี่ยทำการปิดจบไคริวแต่ว่าก็จะทำการฟื้นฟูพลังชีวิตไว้สักหน่อย เพราะการ์ด Pokemon บน bench ของศัตรูเนี่ยส่วนใหญ่เป็น Pokemon ธาตุน้ำถึงแม้ว่าจะสร้างความเสียหายได้ไม่ค่อยรุนแรง แต่พอมาชนะทาง Lizardon EX ที่เป็น Pokemon ธาตุไฟเนี่ยก็จะสามารถทำ damage ได้รุนแรงในระดับหนึ่ง save ไว้หน่อยก็ดีครับ สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยหลังจากที่เราจัดการกับไคริวของเขาได้แล้ว เหมือนว่าเขาเนี่ยจะตั้งตัวได้ลำบากเพิ่มมากยิ่งขึ้น เพราะว่าถ้าจะ set up ไคริวใบที่ 2 มาใช้งานเนี่ยส่วนตัวคิดว่าไม่ทัน อีกทั้งนะครับสโนมอีก 2 ใบที่เหลือเนี่ยก็ไม่น่าจะสามารถจัดการกับลิซาดอนได้ ดังนั้นนะครับผมก็เลยคิดว่าตานี้เนี่ยผมน่าจะชนะอย่างแน่นอน แต่ว่าก่อนที่จะปิดจบเกม อยากจะแนะนำเพิ่มเติมอีกสักหน่อยเกี่ยวกับการใช้งานลิซาดอนครับ คือถ้าเราจะโจมตีการ์ด Pokemon ของศัตรูที่มีพลังชีวิตไม่เยอะเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ Crimson Storm นะครับ เพราะ move นี้มันจะทำการลด Energy ธาตุไฟของเราลง ดังนั้นนะครับใช้ move ที่ 1 ที่พลังโจมตีน้อยกว่า แต่สามารถจัดการศัตรูได้เหมือนกัน และไม่ได้ลด Energy ของ Lizardon ลงเนี่ยก็น่าจะดีกว่านะครับ ทีนี้พามาดูอีกหนึ่งสถานการณ์นะครับ กรณีที่เราเจอ deck aggro ที่ค่อนข้างเก่งในช่วงต้นเกม ซึ่งมันเป็น deck ที่เราเนี่ยค่อนข้างแพ้ทางเลย เพราะว่ากว่าที่เราจะ set up ให้ Lizardon EX เก่งขึ้นมาได้นั้น ก็จะต้องใช้ระยะเวลาเยอะพอสมควร นี่จึงเป็นสาเหตุที่ผมใส่มารุยาคุเดะเข้ามานะครับ เพราะว่ามารุยาคุเดะนั้นสามารถที่จะหยิบมาใช้งานได้ไวกว่า Lizardon EX อย่างแรกเลยนะครับก็คือมารุยาคุเดะนั้นมี 2 ร่าง แล้วก็อย่างที่ 2 ถ้าในช่วงต้นเกมเราดวงดีจั่วได้ Fire EX มาและสามารถเติม Energy ให้กับมารุยาคุเดะได้อย่างรวดเร็ว ต่อให้เป็น deck Aggro Top Tier ไม่ว่าจะเป็น deck Pikachu EX หรือว่า deck Starmie EX เราก็สามารถที่จะใช้มารุยาคุเดะต่อกรในช่วงต้นเกมได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว และไม่แน่นะครับเราอาจจะใช้มารุยาคุเดะใบเดียวเนี่ยปิดจบเกมได้เลยก็เป็นได้ แต่ก็นั่นแหละครับ ดอกจันตัวใหญ่ๆ ไว้สักนิดหนึ่งว่าในช่วงต้นเกมเนี่ยเราจะต้องดวงดีมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นการจั่วได้ยาคุเดะแล้วก็มารุยาคุเดะรวมไปถึง Fire EX นะครับในช่วงต้นเกม และเราก็ยังต้องใช้ดวงไปกับ Inferno Dance นะครับเพื่อให้ Fire เนี่ยทำการเติม Energy ให้กับมารุยาคุเดะเนี่ยอย่างรวดเร็ว จึงจะสามารถต่อกรกับ deck aggro เหล่านี้ได้ แต่ในทางตรงกันข้ามกันนะครับถ้ามือเน่ามากๆเนี่ยสุดท้ายเราก็จะเละจากการถูก deck aggro โจมตีอยู่ดี และนี่นะครับก็คือทั้งหมดของ deck Lizardon EX นั่นเองครับ ก็ลองเอาไปปรับใช้ตามลักษณะการเล่นของแต่ละคนดูนะครับ และก่อนจะจากกันไปหากใครที่มีอะไรอยากจะเพิ่มเติม หรือว่าสงสัยในส่วนไหน ก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลย และสำหรับวันนี้ครับผม MARK BREAKER เกมเมอร์ต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ